ทำอาหารเป็นยังไงน้องไบรท์
วันนี้ LPG ก็ขึ้นเหมือนกันนะคะ ถัง 15 กิโลเนี่ยขึ้น 15 บาทค่ะ 408 บาท
ผมถึงบอกว่านี่คือวันประวัติศาสตร์
ค่ะ
ท่านผู้ชม แต่เมื่อวานนี้หลายท่านแจ้งเข้ามา ทุกวันนี้ซื้อ
ใช
480 ฮะ
่
ใช่เหรอ จริงอย่างนั้นเหรอ ท่านผู้ชม และ 408 ยังไม่ 100% นะว่าจะเป็นครั้งสุดท้าย
ค่ะ
เพราะราคาในตลาดประมาณ 500 กับ 3 บาทใช่ไหมน้องไบรท์
ใช่ คือตอนนี้มีการอุดหนุนเอาไว้นะคะ ประมาณ 9 บาทกว่าๆ
อ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมฮะ บอกท่านผู้ชมต่อไปว่าเขาจะมีการพิจารณากันอีกทีหนึ่งว่า จะต่ออีกสัก3 เดือนไหม ต่อนี้ไม่ใช่ตรึงนะ ต่อนี้แปลว่า อาจจะขออีกสัก3 ดอก ดอกละ15 15 แล้วก็15ก็จะกลายเป็นการขึ้นราคาแก๊ส9 เดือนติดต่อกันอันนี้ยังไม่ยืนยันนะ
ค่ะ
เขาจะมีการประชุมกันอีกทีหนึ่งในน้องไว้ ว่าตกลง จะต่ออายุการขึ้นราคาแก๊สหุงต้มหรือไม่เพราะว่ายังตึงราคาอยู่ นี่แต่มันก็คงไม่จำเป็นต้องขึ้นไปถึงขนาดนั้นเพราะตอนนี้มันใกล้เพดานเต็มทีแล้วใช่ไหม
ใช่
เพราะอุดหนุนประมาณสัก9 บาท 10 บาทเนี่ย
ค่ะ
แต่เห็นว่าจะต้องดู นี่ฮะท่านผู้ชม เราต้องบอกเพื่อเราต้องรัดเข็มขัดกันพอประมาณแล้วนะเรื่องเกี่ยวกับพลังงาน ทบทวนกันดูเลยท่านผู้ชม วันบริษัทสำหรับเงินในกระเป๋าของท่านและขอให้ท่านโชคดีในวันนี้จริงๆนะ วันนี้ออกตามปกตินะ
ค่ะ
ลอตเตอรี่ มันไม่มีทางอื่น อัตตาหิอัตโนนาโถอาจจะต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บ้าง
ค่ะ
เพื่อหวังจะบรรเทาเบาบาง